สวัสดีค่ะวันนี้นะคะแล้วก็มาพบกับช่อง Korea Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา ดูเพื่อนๆดีหรือเราจะเล่นละครส่วนตัวเราก่อน ไม่ยาวนะคะ ไปเชิญรับชม รับฟังได้เลยค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นั่งแน่นี่ มึงสิไปไส
ฮ่า
ปาโถ
เบื่อจังเลยไม่มีอะไรทำเลย
ปีกะขาแข็งเนาะอีนี่เนาะ
น้ำหนึ่งสาวพนักงาน ที่เบื่อ มาตลอดทั้งวันเพราะว่าเธอโดน
ตีแน่นี่
โดน ไล่ออกจากงานเธอ
เออ มึงนี่มองไหนมึงก็งัดออกมาให้เบิดเลย
ก็เบื่อ มาทั้งวันนั่นแหละ ไม่มีอะไรทำ ฮ่า อยากไปกินอาหาร
เออคนน้ำหนักสี่สิบ
หิว
พวกกูนี่นักแปดสิบเก้าสิบแล้ว
ก็ ไม่มีอะไรทำเลย
นี่แน่
ฮ่า
พี่ทัดแต่ว่าพี่
กูว่าละว่ากูต้อง โดนไล่ออกจากงาน
นี่แน่ นี่แน่
ไปชวนใครดี
นี่แน่
ไปกินข้าว
นี่แน่
งั้น
นี่แน่
แล้วแต่ชวนใครก็ไป
เออเออกูเจ็บ
แพนเค้กอยู่ไหมอ่ะ
เออเจ็บหี
มีอะไรเหรอคะพี่น้ำหนึ่ง
เออ
อืมไปกินข้าวกับพี่หน่อย
นี่แน่
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปเป็นเพื่อนนะ กำลังอยากกินอยู่พอดีเลยอ่ะ ไปะ
นี่นะ
ขึ้นรถขึ้นรถ
นี่แน่
ค่ะ
บอกสินี่นะ
นี่แน่
นี่นะ นี่นะ
นี่แน่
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 ถึงแล้วค่ะถึงแล้วเอาแพนเค้กลง ว่าแต่พี่น้ำหนึ่งไม่ไปทำงานเหรอคะ
นี่แน่
ก็พี่
ไปบอกนะ
โดนไล่ออกจากงานแล้วอ่ะ
นี่แน่
อ๋อค่ะค่ะ
กำลังใช้สกิล Recognition and Synthesis from Google
นี่แน่คนอ้วนมีหนีนี่แหละแห้งหลายนี่แน่
เจ็บ
นี่เป็นไงบ้างน่ะ
ผีพุซี่มันนี่นะ
เอ้ย หาวะเออ
แม่ค้าจ้าสั่งอาหารหน่อยจ้า
นี่นะ
จ้าเอาอะไรดีจ้า
นี่นะ
ของหนูเป็นฟรนช์ฟรายค่ะ ส่วนของหนูเป็น
นี่นะ
ของหนูเป็น
นี่นะ
ไก่
นี่นะ นี่นะ
ของหนูเป็น
เป็นไงล่ะอีกวันนี่นะ
อะไร
ปล่อยปากกูนะ
เป็น
นี่นะ โอ้ยน้องใส่เป็นยังบ่
เจ็บหลายอยู่พี่
เอา เอากุ้งทอดหนึ่งจ้ะ ได้เลยค่ะรอสักครู่นะจ๊ะ ค่ะ
อีผักโอยเออเย่แบบนี้เออสั่ง แบบนี้ทำไมไม่เรียกก็คือแบบนะ
มันช่วยโว้ยลูกน้องกูทำถูกแล้ว
เหี้ยเอ้ยหาเลยนี่นะ
นี่แน่
นี่นะ
นี่แน่
นี่จ้า
เออ
ขอบคุณค่ะ
นี่แน่
มากินกัน
นี่แน่
โอ้ย
นี่แน่
อร่อยไหมแพนเค้ก
นี่แน่
อร่อยที่สุดเลยค่ะ
เอ้ย
นี่แน่
แพนเค้กกินจนอิ่ม แม่ค้าจ้าจ่ายเงินหน่อยจ้า จ้า
นี่แน่
นี่นะ
ทั้งหมด
นี่แน่
สอง ทั้งหมดเอ่อ สองร้อยบาทจ้ะ
นี่นะ
นี่จ้าแม่ค้า ขอบคุณจ้า มามากับกับขึ้นรถขึ้นรถ
นี่นะ นี่นะ
นี่แน่
โอ้ย โอ้ย กูต่อยแว่นมึงให้แตกเลยนะกูต่อยแว่นมึงให้แตกเลย
อ่ะถึงแล้วถึงแล้ว
ให้มึงมองไม่เห็นเลย
อ่ะคองคองงั้นพี่กลับห้องของพี่ก่อนนะ ค่ะพี่แก้เอ้ยค่ะพี่น้ำหนึ่ง
นี่นะ
จบแล้วค่ะฝากกดติดตามช่องคุย channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย